สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามีกันใน map ที่มีชื่อว่า Need More Awake หรือว่าไม่อยากนอนอะไรประมาณนั้นนะ โดยมันก็เป็นแบบแนว Need More Heat นะฮะที่มานานระดับหนึ่งเลยนะ ประมาณ สี่ เดือนแล้วแบบนี้ แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ยแบบนี้ก็ทำการเพิ่ม ending ใหม่มาด้วย ซึ่งก็น่าสนใจมากนะฮะ วันนี้ผมเลยจะมาทำทุกฉากจบให้ดูกันในแบบนี้ เอาเป็นว่าแบบนี้มันจะปั่นมากแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Need More Heat โอ้โห เพลงแบบตำนานเลย ปึ้งแปดโมงเช้า ว่าไงเอ่ย ในที่สุดวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ มันมีอีเวนต์จัดอยู่ในเกมโปรดของฉัน เดี๋ยวฉันจะต้องไปคุยกับพ่อก่อน หวังว่าเขาจะให้ฉันเล่นเกมได้นะ เอาละไปกันนะฮะ ไปคุยกับพ่อนะ ซึ่งห้องเราโคตรรกเลยเนี่ย มีคอมด้วย เอาละไปเด็กดีนะฮะ ไปคุยกับพ่อก่อน มาสวัสดีครับคุณพ่อ เดี๋ยวกันปิดประตู อรุณสวัสดิ์ครับพ่อ อรุณสวัสดิ์ลูก แกดูตื่นเต้นนะเนี่ยวันนี้ พ่อผมขอเล่นเกมโปรดของผมในทีวีได้ไหม แกจะต้องทำการบ้านก่อนนะ ผมทำเสร็จไปเมื่อวานแล้วอ๋อโอเค งั้นก็ได้ เย่ได้เล่นเกมแล้วนะฮะจังหวะนี้ ไปกันนะ ประตูที่แบบมันขวางมากนะเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ปิดเนี่ย มันจะแบบกันฉากสุดๆเลย เอาละทำการเปิดทีวีนะฮะ ทีวีแบบจออย่างเล็กเลยนะ เอาละแล้วก็ทำการหยิบขนมมากิน เรียกว่าฟันฟันผุแน่นอนนะฮะงานนี้ แล้วก็ทำการนั่งบนโซฟาแล้วก็เล่นเลย ไปเล่นเกมนะฮะ Chips for Noob อีกแล้ว <laughs> ขนมสำหรับ noob โอ้โห มาราธอนนะฮะจังหวะนี้ เล่นยาวๆสี่โมงเย็น โอ้โห เล่นนานขนาดนี้ยังแบบ point ศูนย์อีกเหรอเนี่ย เอาละพ่อมามาทำไมเนี่ย ลูกนี่มันได้เวลานอนแล้ว อะไรนะ แต่แต่พ่อ นี่มันเพิ่งสี่โมงเย็นเอง แกจะต้องไปนอน เพราะพรุ่งนี้แกต้องไปโรงเรียน ฉันไม่อยากจะนอนเลยอ่ะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว พ่อ ถ้าผมไปทำงานบ้านเนี่ย พ่อจะให้ผมอยู่นานกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งได้ไหม อืม โอเค ถ้าแกไปเก็บกวาดของเล่นในห้องของแก ฉันจะให้แกอยู่ต่ออีกสักนิดหนึ่ง เอาละต่อรองนะฮะจังหวะนี้ทำการไปหยิบของเล่นในห้องนะ ไปเก็บกวาดของเล่นเจ็ดอัน ก็คือตรงนี้ใช่ไหมทำการเก็บกวาดมานะฮะอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะ ending แรกที่เราจะทำเนี่ยคือ Good Ending ก็มาเก็บรัวๆเจ็ดอันกระจายกระจายสุดๆ เอาละอันสุดท้ายปุ๊บ แล้วก็ไปคุยกับพ่อ ว่าแต่ทำไมเราถึงเปิดตรงนี้ได้วะเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันจะมีแบบ ending ที่ทำให้เราแบบมาซ่อนฆาตกรอะไรแถวเนี้ย <laughs> เปิดได้ทำไมเนี่ย เอ่อ sus ดีแฮะเอาละพ่อผมเก็บเสร็จแล้ว ดีมาก แกอยู่ต่อได้อีกสิบนาที แค่สิบนาทีเองเหรอ ใช่ หลังจากนั้นแกก็ต้องไปนอน เออมันมีงานบ้านอย่างอื่นที่ผมทำอีกไหมอ่ะ ผมจะได้อยู่ต่อได้อีก ฉันเดาว่าแกไปล้างจานได้นะ เอาล่ะต้องการไปล้างจานสิบใบนะฮะ ตรงไหนจานวะเนี่ย โอเค ตรงนี้จานใช่ไหมเดี๋ยวก่อน อ่าทำการล้างจาน โอ้โห กดสิบรอบ อันสุดท้ายเปิบเรียบร้อยกลับไปคุยกับพ่อของเราอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยแล้วพ่อแล้วมีอะไรอีกเหรอเอาขยะไปทิ้ง โอเคขยะอยู่ไหนเนี่ยเออเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ผมจำไม่ได้ขยะอยู่ไหน
เออ
อ๋ออยู่ตรงถังขยะตรงนี้นะฮะตรงห้องครัวนะทำการหยิบมาแล้วก็ทำการเอาไปทิ้งข้างนอก โห <laughs> ถังขยะมันตั้งแบบรกมากเอาละทิ้งไปเลยเรียบร้อยเป็นยี่ห้อรีไซเคิลด้วยเรียกได้ว่ารักโลกมากจังหวะนี้กลับไปคุยกับพ่ออีกรอบหนึ่งพ่อผมทำงานบ้านไปสามอย่างแล้วผมอยู่ต่อได้อีกเท่าไหร่อ่ะแกอยู่ต่อได้อีกสี่สิบห้านาที ฉันต้องตื่นให้นานกว่านี้ผมทำอะไรได้อีกอ่ะแกไปรดน้ำต้นไม้ได้ เอาละรดน้ำต้นไม้อันนี้ใช่ไหมต้นไม้โอ้โห <laughs> รดแบบนี้เอาละ รดไปนะฮะต้นไม้แบบ ทรี ดี มากๆเจ็ดอันรอบบ้านยาวๆเลยแล้วทำไมเวลาเปิดปิดประตูมันชอบแหลกจังวะเนี่ยดูดิ <laughs> ไม่ทำมันเป็นแอนิเมชันแบบ smooth smooth ไม่ได้เหรออ่าช่างมันแล้วกัน แล้วทำไมมันถึงมีต้นไม้อยู่ในห้องน้ำวะเนี่ย เอาละแล้วก็อันสุดท้ายนะฮะอยู่ในลานจอดรถนะ อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่อันนี้แล้วแล้วมันรถอันนี้เหรอเดี๋ยวมันก็ตายหรอกอ่าใช่ไหมแล้วกันรถไป แล้วก็กลับไปคุยกับพ่อ มีอะไรให้ผมทำอีก อ่าไปล้างรถเอาละ <laughs> เรียกได้ว่าครบทั้งบ้านนะฮะจังหวะนี้ล้างรถ อยู่ไหนเนี่ยล้างยังไงอ๋อข้างบ้านมันมีสายยางอยู่ให้ทำการเอาสายยางไปฉีดแบบนี้เลยเหรอโอเคฉีดไป สะอาดมากๆจังหวะนี้ไม่มีการลงแบบลงฟองอะไรทั้งนั้นน้ำเปล่าล้วนๆสะอาดสุดๆพ่อผมล้างรถไปแล้วตอนนี้ผมอยู่ได้อีกเท่าไหร่อ่ะตอนนี้แกจะอยู่เท่าไหร่ก็ได้ตามที่แกต้องการเลยเดี๋ยวจริงเหรอคุณพ่อล้อเล่นน่ะแกอยู่ได้อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเบื่อฉันจะฉันต้องทำไงอีกเนี่ยเอิมมันไม่มีอย่างอื่นให้ทำแล้วไม่ฉันจะไปนอนไม่ได้ โอ้ให้เราทำการวิ่งเร็วมากๆจนแบบย้อนเวลาไปได้ให้ไปที่ข้างนอกนะฮะแล้วพ่อเริ่มบ่นแล้วไปนอนได้แล้วไม่นอนกับพ่อให้ทำการวิ่งไปไหนวะเนี่ยเอาล่ะตรงนี้ใช่ไหมให้วิ่งแบบวิ่ง so fast นะฮะ run so fast วิ่งเร็วมากๆและสุดท้ายมันก็มาถึงจุดนี้ วิ่ง ฉัน จะไม่ ไป อีกขั้นสุดท้ายกดไป เอออีกนิดนึงนอนเดอะแฟตจังหวะนี้ย้อนเวลาไปหาจินซี โอ้ กลับมาอยู่ที่ห้องพ่ออีกรอบหนึ่งเรามาอยู่ที่แปดโมงเช้าเช่นเคย ว่าไงพ่อ นี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยแกควรจะไปนอนได้แล้วนะแต่พ่อนี่มันเพิ่งสองโมงเช้าเองฮะฉันนึกว่านี่มันสี่โมงเย็นแล้ว เย้มันได้ผลจริงด้วยงั้นผมจะไปเล่นเกมต่อละ เอาละไปทำการเล่นเกมตาเอ็มของเรา มา หืม มีเสียงอะไรอยู่ข้างนอกน่ะไปทำการเช็คข้างนอกเสียงอะไร ฮะ โอ้ไดโนเสาร์โอ้โห Jurassic Park เอือก Good Ending และต่อไปเนี่ยฮะคือ Bad Ending ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้เลยแต่ว่าเอออันนี้ผมเพิ่งสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะคือทำไมมันถึงมีขนมไปซ่อนอยู่ในแบบในตู้เย็นวะเนี่ยมันอร่อยตรงไหนวะเนี่ยเอาแบบมันฝรั่งไปซ่อนในตู้เย็นไปไปแบบไปแช่ในตู้เย็นอ่ะอ่าใช่ไหมละกันก็วิธีการทำ Bad Ending นะฮะก็คือเล่นเกมเหมือนเดิมนะก็รอพ่อเรามาตามแบบไปนอนอีกเช่นเคยแล้วก็ blah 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 นะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะไม่ไปทำงานบ้านนะก็คือเราจะไปนอนตามคำสั่งพ่อเลยก็ไปนะฮะทำการไปที่เตียงแล้วก็หลับไปเลย sleep เรียบร้อย วันต่อมา โอ้โหตื่นแปดโมงเช้าไม่ทันโรงเรียนแล้วลูก <laughs> ตายแน่นอน ไม่นะนี่มันวันจันทร์แล้วฉันเผลอหลับไปเมื่อวาน โอ้เรียบร้อย Bad Ending เลยและถึงแม้จะนอนก็ไปไม่ทันโรงเรียนด้วยนะตื่นสองโมงเช้าตาย และฉากจบที่สามเนี่ยมันจะเป็นฉากจบใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยนะฮะก็คือ Mom Ending หรือว่าฉากจบแม่โดยวิธีการทำนะฮะก็คืออ่า blah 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 นะตอนนี้นะฮะเราทำการไปหยิบของเล่นในห้องเราเจ็ดอันแต่ว่าเราไม่ไปนะฮะเราจะทำการออกมานอกบ้านเลยแล้วก็ไปหาแม่กันโดยแม่เราเนี่ยจะอยู่ที่ร้านค้าก็คือไปที่ store เข้าไปที่ถ้ำตรงนี้เรียกได้ว่าไกลมากๆนะฮะไปกันเลย เอาล่ะไปที่ร้านค้า และตรงนี้แล้วก็พบกับนูบสองตัวซึ่งแน่นอนว่าไม่เกี่ยวนะฮะเข้ามาที่ร้านค้ากันนะแล้วก็นี่คือแม่ของเรา เฮ้ยนี่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยสวัสดีครับแม่ทำไมแม่ยังอยู่ที่ร้านค้าอยู่เนี่ยฉันมาซื้อนมแทนพ่อของเธอน่ะเพราะว่าพ่อของเธอซื้อนานตลอดเลยแต่ตอนนี้แม่ก็ซื้อนานเหมือนกันนะนี่มันผ่านมาแปดชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอะไรนะนี่มันผ่านมานานขนาดนั้นจริงเหรอใช่แล้วก็ผมมาที่นี่เพื่อจะบอกแม่ว่าพ่อเขาไม่ยอมให้ผมตื่นทั้งๆที่ตอนนี้มันก็เพิ่งสี่โมงเย็นเองเขาอยากให้ผมไปนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียน อ๋อแต่เขาก็พูดถูกนะเธอจะต้องนอนให้เร็วเพราะพรุ่งนี้เธอต้องไปโรงเรียนแต่สี่โมงเย็นมันก็เร็วไปนะแม่ได้โปรดเถอะให้ผมอยู่นานกว่านี้ทีอืมโอเคงั้นเธออยู่ได้ถึงสองทุ่มขอบคุณครับแม่ เอาละกลับไปบอกคุณพ่อนะครับว่าแม่เราแบบยอมให้เราอยู่ต่อนะ พ่อแม่เขาบอกกับผมว่าผมสามารถอยู่ได้ถึงสองทุ่มอะไรนะทำไมแกถึงไปถามแม่แกเนี่ย อืม โอเค ก็ได้ เย้ เรียบร้อย Good Ending แบบแท้ true ให้แม่ช่วย เอาละและ ending เกือบจะสุดท้ายนะฮะก็คือ Insane Ending เป็นที่เราเนี่ยเป็นบ้านะโดยวิธีการทำเนี่ยคืออย่างแรกนะฮะเราเล่นไปเรื่อยจนถึงขั้นตอนที่เราต้องทำการเอาขยะไปทิ้งนอกบ้านนะซึ่งตอนยังไม่ถึงก็นี่มาละภารกิจที่ต้องเอาขยะไปทิ้งนอกบ้านก็ระหว่างนี้นะฮะเราจะไม่เอาขยะไปทิ้งนะแต่ว่าเราจะทำการหยิบมีดตรงนี้มาเลย หยิบมาหืม cutscene แบบ cinema มาแล้วมีดของเรา ไม่รอดแน่คุณพ่อ เอาละทำการไปฆ่าคุณพ่อกันนะ ซึ่งบรรยากาศเรียกได้ว่าโคตร deep dark fantasy เอาละ สวัสดีครับคุณพ่อ ตายไปซะ นี่ฉัน อยู่ที่ไหนเนี่ย อันนี้พ่อเราพูดนะ โอ้พระเอกมาแล้ว นั่นนั่นลูกเหรอ นี่แกทำอะไรเนี่ย ได้โปรดปล่อยพ่อไปเถอะ เอาล่ะให้เราเลือกได้นะว่าจะปล่อยไหม ถ้าเกิดจะเอา Insane Ending ก็ no ไม่ปล่อย เดี๋ยวเวลาตายแล้วคุณพ่อ เอาเดี๋ยว เมื่อกี้มันข้ามอะไรไปวะเนี่ยเหมือนจะบั๊กนะฮะ คือเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างเลยนะ ผมอ่านไม่ทันอ่ะ อย่านะ ลูก ได้โปรดอย่าทำแบบนี้กับฉัน เอื้อ เรียบร้อยนะฮะ Insane Ending พ่อตาย และ Ending สุดท้ายนะฮะ ก็คือ Grounded Ending หรือว่า Ending โดนกักบริเวณนะ โดยมันก็จะทำคล้ายๆกับ Insane Ending นะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการปล่อยพ่อไปนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะ ผมก็ต้องทำการเล่นไปเรื่อยจนถึงภารกิจที่เราจะต้องทำการเอาขยะไปทิ้งนอกบ้านนะ ซึ่งผมดูแล้วเพิ่งผมเพิ่งสงสัยนะว่าทำไม เราถึงต้องแบบทำงานบ้านให้มันยุ่งยากด้วยในเมื่อ เราสามารถทำเป็นนอนได้แล้วก็มาเล่นในเกมคอมตรงเนี้ย คือ คอมมันน่าจะแรงกว่า PlayStation ไม่ใช่เหรอ แล้วก็แล้วก็เล่นได้เนี่ย อ่าช่างมันแล้วกันเอาละเก็บมาเปิ๊บแล้วก็ไปคุยกับพ่อกัน ไปเจอกันทีตอนภารกิจทิ้งขยะนะ
เออ
เอาละมาแล้วนะฮะภารกิจทิ้งขยะก็ทำการหยิบมีดคู่ใจของเรามานะ ไปไปทำการฆ่าพ่อกันเอาละแล้วก็ blah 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 รอบนี้นะฮะปล่อยพ่อไปนะ yes เฮ้ย ผมไม่คิดว่าผมควรทำแบบนี้นะ นี่มันมาไกลเกินไปแล้ว ผมขอโทษครับ คุณพ่อ ไม่เป็นไรลูก แต่ผมขออยู่ต่อได้ไหม ไม่ แกโดนกักบริเวณ เบื่อ <laughs> เรียบร้อย อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะฮะ นี่คือที่มาของคำนี้นะ <laughs> อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะโจรตัวเองเรียบร้อยสุดก็คือ เราได้ไปนอนแถมโดนกักบริเวณด้วย เอาล่ะ ก็เป็นประมาณนั้นเลยนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างสั้นระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าก็สนุกดีนะฮะ แล้วก็มีความสร้างสรรค์พอสมควรนะ ก็คือแบบไม่ใช่ว่าจะ เอ อาร์ อะไรก็แบบดึงอะไรสักอย่างมาจากอวกาศแล้วก็ตู้มไปหมดทั้งโลกเลยนะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย อ่า My Friend Game เกมของเพื่อนคนสร้างเหรอ Play เอ้า <laughs> Teleport Fail อะอะอะไรเนี่ย <laughs> จะโปรโมทเกมให้เพื่อนแต่แบบ fail ไปละ เออช่างมันละกัน ก็ประมาณนี้นะฮะ ending ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะแบบนี้ แต่ว่าก็สนุกดีพอสมควร ก็ถ้าเกิดผู้ชมอยากมาลองเล่นนะฮะ ก็สามารถลองมาเล่นกันได้นะฮะเป็นแบบที่คุณสามารถ speedrun ได้ภายในเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีก็เล่นทุก ending ได้หมดแล้วนะ เอาล่ะ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปในวันนี้นะฮะ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกก็ได้ แล้วก็ก่อนเราจากไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการ spoil แบบคอนเทนต์สิ้นเดือนนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ก็ ซึ่งเดือนนี้นะฮะผมกะจะซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งมานะที่ไม่ใช่มือถือหรือว่าคอมแต่เป็นอะไรที่ค่อนข้าง epic มากๆนะฮะจะลองเอาแบบเอามาแบบเล่น Roblox อยู่นะมาดูกันว่ามันจะรุ่งหรือร่วงก็สภาพมันเป็นประมาณนี้นะฮะผมไม่บอกว่ามันคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วกันนะฮะสำหรับสิ้นเดือนนี้เอาเป็นว่าเอ่อเป็นการ spoil เล็กน้อยนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย